เจ็ดเก้า แจกแล้วครับแจกไอศกรีม ที่เป็นเด็กก็ดีนะครับหรือเคยเป็นเด็กก็ดีอาจารย์สมจิตบอกไว้ เคยเป็นเด็กก็รับได้ แดงจะรับยัง เคยเป็นเด็กจะรับจากอาจารย์ไปไอติม เอาชั้นไหนล่ะ ตอนนอนชั้นไหน
ขึ้นเร็วๆ อ่ะ
ด้วย
อ่ะขึ้นเลยลูกขึ้นเลยขึ้นเลย เอาไปดิไปดิขึ้นไปดิ
ไม่มี
ของโมลิ
เลยก็ได้
ฮะ
น้ำนะครับ
มา
เออเดี๋ยวสีแดงสีเขียวใส่เข้าไป ถ้าน้ำใสๆก็มาสไป
เหยียบเหยียบตรงนี้ลูกเหยียบตรงนี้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 อ่าป่า มา เออหนูเหยียบตรงนี้เออ อืม อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าอาคารอเนกประสงค์
หนูหนู
และที่หลังคาน้ำเงินเนี่ยนะครับ
หนูหนูเหยียดขานอนลงนะลูก เหยียดขานะ
แต่นี่คือบ้านผมเขาเรียกว่าหลังคา
กล้าลงเปล่า
หนูกล้าลง
อ่ะเหยียดขาเหยียดขาลงไปก่อน หนูเหยียดขาลงไปก่อน
เดี๋ยวครับผมตั้งหลัก
<laughs> อ่ะเหยียดขาลงไปเหยียดขาลงไป <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะเหยียดขาลงไปเหยียดขาลงไปน้องภูเหยียดขายังไงทำให้น้องดูดินี่นี่ทำเหมือนน้องน้องเสื้อขาวเนี่ย นี่นี่อ่ะ เหยียดขาลงไป เห็นไหมอ่ะอ่ะเหยียดขาลงไป อ่ะเหยียดขาเหยียดขา อ่ะเหยียดขาไปก่อนอ่ะค่อยๆขยับเข้าไปอ่ะอ่ะนอนนะอ่ะนอนลงนอนลงเดี๋ยวน้าผลักให้ อ่ะเหยียดขาลงไป อ่ะพร้อมยัง ไป
ไอ้ที่มันคือรู้ของเขามันก็ไม่ได้ใช้มันใช้ได้
<laughs> เอาไปเลยคนสวย
ใช้อย่างนั้นอยู่แล้ว เอาเด็กๆลุยน้ำไปที่
เออหนูเก่งมาก
หรือว่าหอประชุมโรงเรียน เพื่อร่วมประกอบพิธีเปิดกันซะก่อน ลูกหลานท่านใดที่จะได้รับรางวัลทุนการศึกษา
พร้อมยัง พร้อมแล้วไปเลย
รางวัลดีเด่นอะไรต่างๆนะครับตามวัยตามอายุตามชั้นเรียน
เออ
ให้ไปรายงานตัวที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนนะครับอ้าวเจ๊นอมตรงใจเลยเจ๊นอม เจ๊นอมจะโต๊ะตรงนู้นนะครับตัวเก้านะครับจะมีป้าย เต็นท์หนึ่งนั่งอยู่นะครับ หรือรถยนต์ที่
ขึ้นบันไดนะลูกขึ้นบันไดนะครับ
นะครับจะขยับขยายก็ดูด้วยนะครับบางที
ขึ้นตรงบันได เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นลงไปโดน
ลูกหลานของเรา
จะลงมั่ง
มาแล้วมาแล้วก็เอาที่เอาที่เอาเลย เยอะแยะเลย วันนี้สั่งขึ้นกองช่างนะครับเอาผอมาแจก เอามาแจกของ เดี๋ยวครับแจกน้ำ อันนี้กศน ฮะ เอาผู้ชายมาผู้หญิงเอาผู้ชายมา
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
พูดยังไงเนี่ย เด็กมันเยอะนะหนู
<laughs>
ไม่ได้ขายแจก แจกอย่างเดียวอาจารย์จุกบอกแจกเอาไปเลย นะครับ ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเอาละ วิ่งอย่างเดียวใช่ไหมครับ อ๋อไม่มีเงินนะ ชมรมนี้ชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ โอ้โห ทำไมไม่เอาก๋วยเตี๋ยวผักมาด้วย มีแต่ราดหน้า ตอนนี้ราดหน้าเรายังไม่แจกนะครับเพราะน้ำยังไม่เดือดนะครับเออน้ำยังไม่เดือด ยังต้องไปครัวอยู่เลย
เดี๋ยวพ่อลงก่อนนะพ่อลงก่อน เดี๋ยวพ่อ ให้พ่อลงก่อนนะ
ตัวนุชเปิดแล้วอะไรไม่เปิด
เดี๋ยวนะ
เดียว
จากบริษัทไหนนอก
นี่ลงไป
เดี๋ยวให้พ่อลงก่อนนะ
ลงไปได้
ตำรวจเราก็มีนะครับมาแจก มาแจกเราใหญ่นะครับมาแจกของขวัญวันเด็กตำรวจ ส่วนคุณครูก็มา
<laughs>
ตอนนี้ ผมเป็นผู้การันตีสำหรับชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพ มีทั้งราดหน้ามีทั้งไอศกรีม
เล่นอย่างอื่นบ้างสิ
มีของขวัญเยอะแยะมากมายนะครับ
ฮะ หนูเล่นพวกนั้นบ้างดิ ฮะ
พ่อพาขึ้น
เออพ่อพาขึ้นเหรอ
พ่อพาขึ้นอัน อันนี้
ตัวอะไร
ขอจะให้ขึ้นให้ได้
นี่มันจระเข้เหรอ พาขึ้น
ขึ้นไม่ได้ พ่อพาขึ้นหน่อย พ่อพาขึ้นหน่อย
หมดเวลาแล้วภูริปะ ฮะ หมดแล้วไปต่อเวลาเอานุ่นมาเอานุ่นไปเปลี่ยนเอานุ่นไปเปลี่ยนไป ไปไปเอาไปเอานุ่นไปเปลี่ยน เออขอบคุณครับ อันนี้ไปไปเปลี่ยนก่อน มา เอาภูริอ่ะ ต่อเวลาเอาไปต่อเวลาเอา ไม่ยอมเลิกไม่ยอมเลิกต่อเวลา <laughs> ใส่แขนไว้ใส่แขนไว้ ใส่แขนไว้
ใหญ่แค่ไหนครับอาจารย์สนาม โอ้จักรยานล้อเดียว โอ้เป็นไฟ เออเอาช่วยช่วยคุยกับอาจารย์ข้ามฝั่งกันหน่อยได้เออ เอาดูน้องๆนะครับที่จะ มารับรางวัลทุนการศึกษารางวัลอะไรต่างๆนะครับไปเรียนเชิญได้ที่อาคารอเนกประสงค์นะครับโรงเรียน มิตรภาพของเราด้วยนะครับ ไปลงทะเบียนแล้วก็รอรับรางวัลร่วมพิธีเปิดเป็นที่ร้อยก่อน
อ่ามาทางนี้มั่ง
ยังยังไม่เปิดให้บริการ
อ่าอ่า <laughs>
จะบอกชื่อจริงเขาบอกชื่อเล่น บอกชื่อเล่นเขาชื่อภูใช่ไหมโอ เอาละนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยไปที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนนะครับของเราเพื่อร่วมพิธีเปิดสักครู่หนึ่งท่านศาสตราจารย์เอกเพชรวรากร ในอำเภอวังน้ำเย็นนะครับ
อ้าว ตรงไหนตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละไป
ไม่ตรงนี้
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงลง
นี้
เอาไปไปก่อนคุณได้เดินไปก่อนไปไป เออไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปด้วยไปไป
ร่วมพิธีเปิดสงกรานต์นะครับ
ไป เออปลาฉลามจะกัด
กิจกรรมภายใน
พ่อเหนื่อยแล้วนะ
ของภายในเดือน
พ่อจะเลิกแล้วพ่อเหนื่อยแล้ว
เจ้าของเรา และหลังจากที่พิธีเปิดเสร็จแล้วกิจกรรมต่างๆดำเนินไป
เออ เออ
จนกว่าท่านประธาน
พร้อมยัง
จะได้เดินเยี่ยมชมตามบูธกิจกรรมต่างๆของ
พร้อมยัง
ในวันนี้นะครับ
เอาไม่ไม่เอาไม่กระโดดไม่กระโดด
ผู้บริหาร
นอนนอนนอนนั่งนั่งนั่ง
และคณะครู ประธานชุมชนกรรมการชุมชน
เออ
โรงเรียนต่างๆนะครับที่จัดกิจกรรมวันนี้ด้วย
เอาไปเลยไปเลยแล้วถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ค่อยมีคนแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
มุดหุ่นแย่ง
คอหักเลยเว้ย
แย่งไปแล้ว เป็นคนที่เพื่อสุขภาพสู้ไหวสู้ไหว อาเซลสู้หน่อยครับเซลสู้หน่อย ยังไงก็ถ่ายกันสักสิบบ้างนะครับโน้ตบุ๊กกับพริกเองโชว์สุดๆ
โอ้โห นั่งลงนั่งลงลูกไม่เอานั่งลง นั่งลง นั่งลงคอจะหักนั่งลง
คนข้างหลังเข้า
ขอนำสัตว์ไม่มาถึง
หืม
ไทเกอร์
เหนื่อยไหมครับ
แสงบัว
เหนื่อยไหม
ที่
พอยัง
ไม่โอ
อ่าลงแล้วเดี๋ยวพี่จะลงมั่งอ่ะเร็ว ลงลงแล้วตาภูลงแล้วเดี๋ยวพี่จะมาลงแล้วอ่ะลง อ้าว
เอา
ไปเลยหนึ่งสองสาม
เอา เห็นกันสิ
อ่าลงอ่าลงไปพร้อมพี่ก็ได้อ่าลงไปพร้อมพี่ อ่าอ่าพี่ลงไปพร้อมพี่เลย